ชาวราศีมิถุนเดือนนี้เรื่องเด่นก็คือเรื่องที่ว่าดวงตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตและมีเสน่ห์ในวงสังคมในช่วง 20 วันแรก capture สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราสองคนด้วยครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับ หัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ12 เรื่องราว 12 ราศี 12 เรือนภพบวกกับดาว 10 ดวงแบ่งออกเป็นวิธีการดูพื้นดวงของคุณ วาสนาชีวิตจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคมีจุดเด่นข้อบกพร่องในเรื่องไหนอย่างไร มีโอกาสและมีอุปสรรคในเรื่องไหนอย่างไร ในพื้นดวงบ้าง แล้วก็เหตุการณ์ในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นอย่างไร มีวิธีการดูและคำนวณดวงตัวเองและคนอื่นอย่างไร ก็สามารถมาเรียนรู้วิธีกันได้นะครับ ชาวราศีมิถุนเดือนนี้เรื่องเด่นก็คือเรื่องที่ว่าดวงตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตและมีเสน่ห์ในวงสังคมในช่วง 20 วันแรก capture
20 วันหลังก็ถือว่ามีความมั่นคงนะ
20 วันหลังมีความมั่นคงเป็นอุด
นะ อ่าอ่า
20 วันแรกไม่มีเกียรติแต่ดูโดดเด่น ดูมหาจักรคือดูห้าวหาญดูผาดโผนดูเป็นไงดูเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ดูมีเสน่ห์แต่พอเป็นมหาอุดนี่ดูสุขุมแต่มีบารมีและมั่นคงนะความเป็นใหญ่เป็นโตมันมีแบบสองทรงซึ่งดีทั้งคู่
อืม อืม มากบารมี อ่า ใช่ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่โดยภาพรวมนี่มันมีความชัดเจนในหลายๆมุมในหลายมิตินะ
ซึ่งดีทั้งคู่ และช่วงนี้ดาว36ขนาบหน้าหลังและยิงมุมปลายหอกไปที่ภพคู่ครองก็มีเกณฑ์วุ่นวายในเรื่องความรักค่อนข้างหนักพอสมควรทุกขลาภในเรื่องความรัก
ราศี อืม อืม
ช่วงนี้ราศีมิถุนจะวุ่นวายกับเรื่องอย่างว่ามากเรื่องกิเลสตัณหาและกามราคะซึ่งปกติตัวเองก็เยอะอยู่แล้ว
นะจริงๆก็
แต่เดือนเนี้มันส่งผลไม่ค่อยดีเพราะมันทำมุมปลายหอกไง36
พอเล็งที่คบคู่ครองจริงๆก็คือดาวพฤหัสมันก็สะเทือนไปถึงเรื่องของการงานด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งผลในตรงนี้มันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องการงานกระทบเป็นลูกโซ่เนาะมันก็ต้องดูว่า
อาจกระทบเป็นลูกโซ่
มันมีโอกาสที่จะไปกระเทือนถึงการงานด้วย
เช่นเมียหลวงกับเมียน้อยทำงานอยู่ที่เดียวกัน ใกล้มากเลย
<laughs> โหยังกล้าอีกนะการงานครับการงานสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะการขึ้นค่า
นะครับ
FT ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะขึ้นเป็น เกือบ5บาท4บาท70กว่าสตางค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะลงทุนอะไรต่างๆนานาหรือการที่จะประหยัดให้ตายก็แย่นะแนะนำว่ามีความพร้อมนะครับแนะนำให้ลงทุนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์3ปี5ปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบ warranty ไปอีก25ปียาวๆเลยนะครับหลังจากที่คุ้มทุนแล้วอีก20กว่าปีที่เหลือเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสในการที่คุณจะได้มาจับจ่ายใช้สอยในส่วนอื่นๆไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟให้กับการไฟฟ้าแล้วครับเอาบริหารจัดการชีวิตคุณได้เลยนะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากไม่มีเสียเลยสนใจติดต่อมาได้นะครับทาง inbox ของอวพยากรณ์นะครับยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศครับ
การงานมีดาวศุกร์ตีโกนดาวเจ้าเรือนการงานในภพสุภะดาวศุกร์อยู่ภพกดุมภะ
โอ้โห
มันก็เปิดทางให้เรื่องการงานเนี่ยมันเกิดสภาวะราบรื่นขึ้นแบบกระทันหัน
นี่
สำเร็จได้จากบริวารที่มาแบบไม่คาดฝันอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นแต่มือนี้หน้าตาดีอยู่เป็นดาวศุกร์
ที่สำคัญ
<laughs> อาจจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยเรื่องงานเดือนนี้คือดวงการงานดีใครตกงานไม่มีอะไรทำจะมีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่แบบกระทันหัน
อะไรนะ
เป็นโปรเจกต์ลับอาจจะเป็นงานหมอดูอาจจะเป็นงานเลขางานเบื้องหลังหรืองานที่ต้องไป take care ดูแลใครแบบลับๆครับ
มิถุนเนี่ยดีอยู่แล้ว
คือดาวการงานมั่นคงดีนะครับ
มั่นคงอยู่แล้วเอางานมั่นคงดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังไงก็ดูทรงแล้วไปโฟกัสเรื่องอื่นๆนะดาวการงานก็พยายามให้งานมันเดินไปอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรนะ
เรื่องการติดต่อก็ดีดีไปหมดทุกอย่างนะครับมาดูเรื่องการเงินบ้างนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับเบอร์นี้นะครับ3694236เบอร์นี้ไม่มีอะไรครับติดต่อกับใครเขาก็ตกลงปรงใจทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินดูมีเสน่ห์ดูสะดวกสบายราบรื่นไปหมดติดต่อที่ไหนอย่างไรมีแต่ของกินของใช้กาแฟปนเปื้อนทุกอย่างดีสรุปสบาย
นะ
แล้วก็เมถุนเป็นคนที่หาเพื่อนง่ายอยู่แล้ว friendly อยู่แล้วใช้เบอร์นี้เพื่อนก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ย้ายค่ายเป็น AIS เรียบร้อยนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ
การเงินก็ดาวศุกร์นำหน้านะตื่นเต้นเร้าใจเรื่องเงินใหม่ๆที่จะเข้ามา
ตื่นเต้น เร้าใจมีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่คาดฝัน ลูกเอาเงินมาให้แบบกระทันหัน
นี่
หรือลูกมาผลาญเงินแบบไม่คาดฝันก็ได้เป็นได้ทั้งได้และเสีย
นะ อันนี้ก็มีทั้งได้และเสียนะแต่เป็นราชาโชคนะยังไงก็น่ามองโอกาสดีไว้ก่อนนะ
เป็นราชาโชค มาทางดีไว้ก่อนแต่ช่วงนี้ราศีมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์เขาเรียกว่าไง
มาทางดีไว้ก่อน
จะได้วัตถุสิ่งของอะไรแบบหรูหราหมาเห่าเข้าบ้านอ่ะชีวิตนี้อาจจะใช้แต่มือถือแล้วรู้สึกว่ามันจอเล็กดูแล้วปวดตาแต่จะมาเปิดคอมพิวเตอร์ก็ขี้เกียจจะเดินไปที่โต๊ะกูจะทำยังไงดีให้จอใหญ่เหมือนโน้ตบุ๊กแต่หยิบง่ายเหมือนมือถือกูไปซื้อ iPad เลยอะไรเงี้ยเดือนนี้ก็คือจะหาเรื่องซื้ออะไรเพิ่มอ่ะอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยนะ
เพื่อนช่วงนี้ก็มาทำให้เงินคึกคักนะเพื่อนนี่ก็ช่วงนี้เพื่อนเยอะติดต่อผู้คนเยอะแยะมากมายเพราะว่าอาทิตย์เป็นมหาจักรในช่วงครึ่งเดือนแรกนะเรียกว่าการเงินก็เรียกว่ามันมีการสะพัดจะต้องใช้เงินในการไปติดต่อคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
สับพัด เพื่อนเยอะไม่ใช่เงินเยอะนะเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เพื่อนมายุ่งเรื่องเงินเราเยอะไม่ใช่เงินเยอะ
เพื่อนยุ่งเรื่องเงิน เงินขอโชคดี ต่อไปเรื่องของความรัก
เรื่องความรักนะครับ
ครับสนับสนุนรายการโดยน้ำยาบ้วนปากโคเมดนะครับช่วงนี้โอไมครอนก็ยังอยู่กับเรานะครับอยู่ไปอีกประมาณช่วงนู่นน่ะต้นปีนู่นน่ะยังไงช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองไว้ก่อนนะครับพวกความบ้วนปาก 2-3 ครั้งต่อวันเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยการติดต่อสื่อสารเราก็ยังต้องออกไปใช้ชีวิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวมีโอกาสแน่นอนนะครับ ก็รับมาก่อนนะแล้วก็การที่เรารับเชื้อมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็กลั้วคอบ้วนปากก่อนที่มันจะสะสมแล้วก็ทำลายเรานะครับก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ inbox ในเพจโหราวาพยากรณ์นะครับเราจะผ่านทุก season ไปด้วยกันนะครับ199 บาทรวมส่งทั่วประเทศครับ
เรื่องความรักนะครับ ดาวพฤหัสรู้สึกจะเริ่มถอยหลังแล้วข้อดีทั้งข้อเสียมีหมดนะข้อดีของดาวถอยหลังคือกำลังมันแรงขึ้นดังนั้นช่วงนี้ทำบุญอะไรเนี่ยค่อนข้างจะส่งผลในเป็นความเข้มข้นและชัดเจนเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดให้มีคู่ที่เกิดจากการงานมากขึ้นพบคู่ครองจากการทำงานแต่ข้อเสียคือมันช้า ช่วงนี้มันต้องมีการบ่มเพาะเรื่องความรัก
ก็
มันอาจจะไม่ได้ทันใจมิถุนปกติมิถุนมันจะชอบอะไรเร็วๆ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ
นะคนโสดมีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่แบบเขาเรียกว่าไง immediately ไงปัจจุบันทันด่วนทันทีทันใดไม่คาดฝัน
พันทันด่วน
ช่วงนี้มาง่ายคือความรักมาง่ายช่วงนี้มิถุนไม่ต้องใช้ความพยายามในเรื่องความรักมาแบบเป็นรักลับๆด้วยมักไม่ใช่รักแบบสภาวะปกติ
มา
และแถมมีดาวคู่กิเลสกำหนัดทำมุมปลายหอก36เนี่ยบีบลัคนาเล็งพบคู่ครอง อย่างที่บอกเหมือนในหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนแหละมีเกณฑ์ว่ารักซ้อน
สะเทือน ก็ต้องระวังนิดหนึ่งอันนี้ก็
ต้องระวังแต่ดูทรงแล้วคงไม่ได้ระวังเลย ฟังไปก็เท่านั้น มิถุนไม่น่าจะทำได้ครับ
ในเรื่องของคนมีคู่ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะสะเทือนเหมือนกันนะสะเทือนเหมือนกันก็
สะเทือนเหมือนกันถ้าเกิดมิถุนที่ทำตัวแบบคนมีศีลธรรมเขาทำกันเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหานี้แล้วก็คู่ก็จะช่วยเรื่องการงานได้อย่างดีอาชีพการงานอะไรเนี่ยคือปีนี้ทั้งปีเนี่ยยันเมษาปีหน้าเนี่ยคู่จะ
นี่อันนี้
support เรื่องงานดีมากอยู่แล้วแล้วพอดาวพฤหัสย้ายปีหน้าก็ดีอีกเป็นราชาโชคเป็นลาภะอีกถ้าใครมีคู่แบบจริงจังแล้วนะไม่ใช่คู่แบบที่มิถุนชอบมีนะหมายถึงคู่แบบจริงจังถึงขั้นแต่งงานเลยเนี่ยอันเนี้ยคืออุปถัมภ์ค้ำจุนมิถุนดีมาก
ก็จะดีมาก ยังไงก็ฝากติดตามนะครับในคลิปอื่นๆของเราต่อนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ